สวัสดีครับวันนี้ผมนะครับแฟงเอเวอเรสต์แห่ง The Noobcaster Channel <coughs> วันนี้ผมจะมาต่อกันในเกม ยาม Five Nights at Freddy สอง หรือหลักภาษาไทยตาม channel เรามีชื่อว่า ยามดวงซวยกับหุ่นกับตุ๊กตาช่างแอร์ part episode ที่เอตอน สองเออสองใช่มันซึ่งวันนี้จะมาต่อใน part ที่สามซึ่งเป็นคืนที่ห้า ไอ้สัตว์เป็นใช่ไหม <coughs> เอาไหม เราจะมาต่อกันในคืนที่ห้านะครับและทีเนี้ย มา ก็หลังจากที่ทุกท่านเห็นนะครับคืนที่สามที่สี่ถ้าใครที่ไปดูแล้วถ้าใครยังไม่ดูก็ก็ดูตรงด้านขวานี้ได้นะฮะ ตรงมุมขวาเนี่ยตรงหมวกเฟดดี้เนี่ย ก็ไปดูไปเข้าไปดูกันได้กดดูได้ตัวผมจะไอ้นี่ไว้ให้อืมซึ่งทีเนี้ยคืนที่ห้าแล้วใช่ไหม คืนสามคืนสี่ถ้าใครดูแล้วคือมันจะแปลว่าผมใช้แบตเพลินไปหน่อยจนตี ตอนวันคืนที่สามตีห้าแบตแม่งเหลืออยู่ แบตหมดแล้วตอนตีห้าพอดีคืนที่สามรอดไปคืนที่สี่นี่คือแบตหมดตีตีห้าเกือบตีห้า ประมาณตีสี่จะตีห้าก็คือตอนนั้นโดนโคตรพ่อโคตรแม่พี่มหาจำตะแคแต่กูไม่ตาย โคตรโฉด เป็นไงมาดูกันปะเริ่ม คืนที่ห้า เที่ยงคืน ตีห้า แล้วกูแค่ตอนเที่ยงคืนพอดีด้วยนะกวนตีชิบหาย <laughs> โอ้ย ตูดเกเกเดี๋ยวนะไม่ใช่ละ เอาไง
Hello, hello.
เออบดีบ ดี
Hey, good job, night five. Um, hey, uh, keep a close eye on things tonight, okay?
เออนายชอบ งานของนาย ไหมอ่ะ เออฉันแนะนำนะนะว่า ให้นายไปซื้อไก่มากินบ้างอ่ะ
Uh, from what I understand, the building is on lockdown.
เออได้ข่าวเมื่อคืนนายแบต
Uh, no one is allowed in or out, you know,
หมดงั้นเหรอไม่ต้องห่วงนะ
especially concerning any
คืนนี้ฉันก็ไม่ได้ชาร์จแบตมาให้นายอ้าวไอ้สกุติ
previous employees. Um, when we get it all sorted out, we may move you to the day shift.
ไอ้เด็กเปรต เด็กหวยขัว
Position just became available.
อืม
Uh, we don't have a replacement for your shift yet, but we're working on it.
มาแล้ว มากลางด้วย
Uh, we're gonna try to contact the original restaurant owner.
ไฮ ไอ้มึงกลับไปกลับไปกลับไปกลับ ไปกูบอกให้ไปอยู่กับแจ็คสเป โร่ไงไปไปไป
Uh, I think the name of the place was Fredbear's Family Diner or something like that.
แหม
It was closed for years, though. I doubt we'll be able to track anybody down.
เออนายควรมาอยู่ร้านนี้ทุก
Uh, we'll just get through one more night.
วันนะมาทำงานนู่นงานนี้งาน นั่นน่ะ
Uh, hang in there. Good night.
ขอวยหอวคอวยอขอชิดหาย สองไอ้สามทีละสีที่สี่ เชี่ยไปจะเรียกคืนแบตกูไปแล้ว ไป ไปเถอะที่รักกูเอ้ยเชี่ย เที่ยงคืนก็เอาเลยเหรอ รอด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 ไอ้สัตว์รอด โอ้ บอกให้ไปไง ไปสิสุหาพี่เพชรพี่เพชรเยโพ ไงมึง มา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 อย่าเล่นอย่าเล่นไม่เอาไม่เอากูกลัวกูกลัวแมว ไอเด็กเหี้ยนี่ก็ขำไม่ได้ไอสัตว์หาพ่อไปเจอไงไอ้เหี้ย แม่แม่ผมแม่ แม่อยู่ไหนแม่ เลี้ยวสาบเหี้ย แล้วแม่งมา combo tag team เลยนะไอ้เหี้ยไอ้ส้นตีน คือจิก้ายืนรออะไรที่กระโดดเข้ามาข้างหน้า แม่จ๋า ไม่เป็นไรเอาไหม กูต้องสู้ ไม่ยอมตายหรอก โดนเลี้ยวสิฟะ มา อืมไม่มีคนโทรมาเว้ยดีว่ะ คอวยคอเซ็นเตอร์ไม่โทรมาดีว่ะ ชัดเลยมาแล้วกลาง ไงมึง บอกให้ไปอยู่กับแจ็คสเปโร่ไม่ไปเฮียไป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  ไปสิ กัปตันเขาตามหาตัวมึงอยู่รู้ป่ะ แม่ง ไปสักที มาไอเด็กเปรต กูไม่ได้ตายเพราะมึงนะกูจะไม่โทษมึง ไงแมงเกิล ข้างบนนั้นเป็นไงบ้าง ไงมึง เอาจะเอากุยแล้วเหรอ ปิดตัวไว้ที่หายมึง สองที เฮ้ยเหี้ย ไอสัตว์สามที ไปไปผัวเมียไปเลย เฮ้ย เหี้ย มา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  โดนไปกู อย่ามาเป็นคอมโบกูไม่เอานะ เออเหี้ยมาจากไหนเนี่ย เชี่ยมาแล้วไอ้เป็ด โอ้โห เอ้ยอย่าอืม นั่นไงกูเอาแล้วไอ้เฮ้ยอย่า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  ขาบอลนี่ตัวนึง เอีย มึงจะหมุนเร็วไปไหนวะไอ้ฐานเหี้ย อืม ให้เฮ้ยเหี้ยอะไรล่ะสักกูไม่เล่น เชี่ยเอ้ยบอนนี่ ยังอยู่อีกไป กูคือเฟรดดี้ไปเลย ยังอยู่อีกไอ้แม่เจ็ด ไงมึงเปลี่ยนทีมแล้วเหรอ เออ หมวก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 อย่า อืมอืมอย่า ชิบหายหมวกกู มีสองสองก้อน เออมึงเอาไงกับกู มึงจะเอายังไงกับกู มึงพูดมาดิ No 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 อ้าวมีเปลี่ยนร่างไอ้สัส เออเหี้ย เหี้ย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  ฟัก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  เด็กเปรตอย่ามามึง ให้ละให้ละไงให้ละไง หืมเมื่อกี้กูไปอาภาพรนครสวรรค์ไงสัตว์ฮะ ไม่ได้แดกกูหรอก เชี่ยแต่เหี้ยนี่กำลังจะแดกกูละ กูขอแล้วให้กูผ่านเถอะกูขอ อย่าอย่าอย่าไม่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 เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไงชิกเกอร์ โอ้ยเหี้ยแมงเกิล ไอ้บอกสิ ฮะฮะฮะกูเลยเลยสัส เฮ้ย มึงเลิกทำอย่างเงี้ยกูได้ไหมกูขอละกูกลัว ไอเด็กเปรตไปตายซะ บนนี้ เออไม่เกิลมาจากไหนไปไปไม่เอาไม่ฉันไม่เล่น ไป ไป ไปทำเหี้ยพวกนั้นออกไป ไปอยู่กับผัวเอาชิบหายแล้วแบตกู ไปไม่เอาฉันไม่เล่น เออมาจากไหน ไอเด็กเปรตมันก็ขำอยู่ได้อีเหี้ย ฮ่าแบตกูก็หมดแล้ว ไอโอซัด ไอแมงเกิลฆ่ากูให้ตายเลย ซัด เฮ้ยอะไรวะเดมินิเกมเหรอ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวไง เชดโคตรพีคได้ได้เดมินิเกมว่ะ มันคือเดฟมินิเกมเลย เออไงพระเพจ มึงชื่อพระเพจใช่ไหม เอ้ย ให้ตามไปเหรอ เออกูตามแล้วเนี่ยอืมอืม มึงว่าไงนะฮะ จบ กูขออีกรอบ อีกรอบรอบนี้กูแพ้กู ยอม เที่ยงคืน ตีห้า เกมเฮี้ยนี่จะดีมากนะถ้ามันไม่มีพับเพจเนี่ย คือทำไมกูต้องมาหมุนกล้องอ่ะไม่เข้าใจ สองโลแล้วเอา จำไว้กูเพิ่งจะโดนเกมเหี้ยนี่ฆ่ามาสองรอบ อดทนไว้ สู้ต่อไปทาเคชิ Hi, how are you doing? ไง Little Bonnie <gasps> เว้ มันหายไปไหนวะ ตีหนึ่งแบตเหลือสามก้อน ดีใจกับกูทีดิ How are you doing? เฮ้ยเพื่อนนะเป็นไงบ้างอะขอร้องเราอย่าฆ่ากูเถอะให้กูเล่นเถอะ ไงมึงตามหาพ่อไม่เจอ เฮ้ยชิก้าไม่ไม่ไม่กูไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น ผมโตแล้วผมไม่เล่นพี่ผมไม่เล่น จะเดินมาก็เดินมา ไม่ว่ากัน ชิบหายแล้วแมงเกิล ว่าชิก้า ไอเด็กส้นตีน คือมึงลงมาเหอะขอร้อง ต้องจ้องหน้าคุณสิ บอกว่าอย่าไง เฮ้ยเหี้ยมันที่ไหน ชิด อย่าอย่าไม่เอาไม่เล่น กูจะไปอยู่ตรงนั้นเหี้ยอะไรลงมา เอ้ยมาอีกแล้วเอาเลยเอาเลยหลอกกูสำใจไปเลยอย่าให้กูตายกันละกันไอ้เหี้ย หลอกได้หลอกไปเดี๋ยวให้กูตายกันละกันเอาสิ ให้คุยอะไรไอ้สัส ชิบหายมันมา จ้องหน้ากูจ้างไอ้เหี้ยเนี่ย ฮ่า สัตว์ ไอ้หัวกู ไอ้เหี้ยไอ้เกส้นตีนคู ไอ้เซ็ต แม่ง Fuck you Bonnie Fuck you You back all of dick dick you are set up shit You are big old bag of dick. Listen me, you are big old bag of dick. Fuck you. <laughs> เอาละครับก็ผมต้องขอโทษที่ หยาบคายนิดนึงนะลมเสีย โอเคครับก็ จบไปแล้วครับ ก็ จบแล้วสำหรับ part ที่สามนะก็ผมก็คือกูโดนหลอกสามรอบติดแล้วก็ไม่ไหวแล้ว หัวใจกูจะวายเอา โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด เอ้ยอย่าลืมกด subscribe ผมด้วยล่ะถ้าใครชอบอย่าลืมกด subscribe ด้วยผมจะได้เล่นเกมนี้ให้แม่งจบสักทีเพราะกูเริ่มลงผมมุนเสียก็เกมเหี้ยนี่แล้วนะครับอืม ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แต่ถ้าชอบแต่ถ้าใช่หน่อยก็กดแชร์ถ้าคุณยังมีกำลังเหลือแลให้กด subscribe ผมด้วยนะแล้วเจอกันใหม่รักทุกคนนะจุ๊บๆบาย